การศึกษาเต่าญี่ปุ่นในประเทศไทยพบว่า มีการกระจายพันธุ์ได้ดีเติบโตได้เร็วอดทนสูงและกินไข่ปลาและไข่เต่านานะครับซึ่งเป็นสัตว์ประจำถิ่นของไทยเป็นอาหารจากสิ่งที่ค้นพบได้ระบุผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตต่างๆในระบบนิเวศนะครับ ทีนี้ข้อหนึ่งบอกว่า ผู้ผลิตมีจำนวนลดลง ปลาและเต่านามีจำนวนคงเดิม ผู้ล่ามีจำนวนเพิ่มขึ้นสัตว์ชนิดอื่นที่กินปลามีจำนวนเพิ่มขึ้น อันนี้น่าจะตอบข้อไหนครับ
ผู้ผลิต กินไข่ปลา
เต่าญี่ปุ่นนะไม่ใช่เต่านานะเต่าญี่ปุ่นตอนนี้ พบว่ามีการกระจายพันธุ์ได้ดีเติบโตได้เร็วอดทนสูงและกินไข่ปลา และไข่เต่านา ตอนนี้ใครเป็นผู้ล่า
เต่าญี่ปุ่น
เต่าญี่ปุ่นใช่ไหมเป็นไงถ้ามา ครูถามว่าไอ้ผู้ผลิตนี่เกี่ยวไหมตอนนี้ ไม่เกี่ยวปลาและเต่านามีจำนวนคงเดิมเป็นไปได้ไหม ไม่ได้เพราะมันโดนกินไข่มากขึ้นใช่ไหม ผู้ล่ามีจำนวนมากขึ้นใช่ไหม สัตว์ชนิดอื่นที่กินปลามีจำนวนเพิ่มขึ้นใช่ไหม ไม่มันกินอะไร กินไข่ใช่ไหมครับดังนั้นข้อที่ถูกคือ ข้อ3ลักษณะข้อสอบโอเน็ตจะเป็นแบบนี้ มีสถานการณ์มาให้ นักเรียนวิเคราะห์เองคำตอบมันจะอยู่ในนั้นอยู่แล้วอยู่ที่ว่านักเรียนจะหาเจอหรือเปล่า นะครับสำหรับโอเน็ตนะอันนี้ก็คือข้อกึ่งโอเน็ตแล้วนะครับต่อไปนะครับ